สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะ ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกมแล้วก็เชลซีก็เปิดบ้านแพ้ให้กับแมนซิตี้ไป 0-2 นะก็ซิตี้ได้ประตูจากฮาแลนด์นับนาที 18 แล้วก็มาเตโอโควาซิชในช่วงท้ายเกมนะครับในนาที 84 นะผมก็ยิงแล้วก็ไม่ได้ดีใจอะไรเป็นแบบ แบบคล้ายๆแบบออกนอกหน้าอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เขาก็บอกเราเขาให้เกียรตินะหลังเกมเขาให้สัมภาษณ์ ก็แบบ เขาอยู่กับเชลซีมา 5 ปีครับก็เลยเคารพกับทีมเก่าของเขานะครับผมก็ เป็นกฎที่วนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับนักเตะเก่าเชลซีที่กลับมายิงเชลซีอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตามนั้นนะครับผมก็ รูปเกมมาก็ มันเป็นเหมือนการ เจอกันระหว่างครูกับศิษย์จริงๆอ่ะศิษย์ที่แบบ ประมาณว่าแบบดีพอแล้วลองไปคุมแบบคล้ายๆแบบไม่อยากจะอยู่ใน ไม่อยากอยู่เป็นลูกมือแล้วอ่ะแล้วก็ลองออกไปหาประสบการณ์ไปเป็นโค้ชอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ มาเจอกันอีกทีนึงมันเห็นได้ชัดนะครับผมว่าวันนี้มันชัดเจนเลยนะครับผมว่า แดนกลางเชลซีเนี่ยวันนี้มีปัญหามาก เป็นจุดบอดสำหรับผมเนี่ยนะเวลามองเกมเนี้ย แต่ดังนั้นเนี่ยถึงแม้เชลซีจะแพ้นะครับแต่ว่า อย่างที่บอกนะผมบอกในช่วง before the match อะ คือแบบ ผมจะค่อนข้างที่จะดูเกมแล้วก็ดูความสามารถของนักเตะมากกว่ากับการวิธีการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยดูดิว่าเชลซีโอเคขึ้นไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ มันก็พอดูรับได้นะแต่ว่าอาจจะยังไม่ดีพอตรงที่ว่าแบบเรา เมื่อได้โอกาสทองเรายังทำไม่ได้กับ การ เข้าทำอะไรเงี้ยที่แบบอาจจะช้าไปหน่อยอะไรอย่างนี้นะไม่ได้ทำเร็วไม่ได้มีลูกที่แบบ ใช้ความสามารถนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับผมเพราะว่า พอเวลาเชลซีได้บอลทีเนี่ยซิตี้ถึงตัวเข้าประกบ2ยิงโดยเฉพาะริมเส้นเนี่ย นะครับ ขออภัยนะ ยิงโดยเฉพาะริมเส้นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบบว่า บอดไปเลยคือแบบทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วการโยกเอ็นกุนคูไปเล่นทางซ้ายเนี่ย ชัดเขาว่าเขาเล่นไม่ได้ นะครับน่าจะ พิสูจน์อะไรบางอย่างแล้วกันนะครับผมว่าว่าแบบเขาเหมาะเล่นไหมอะไรอย่างนี้นะครับผม ตอนจาก11ผู้เล่นตัวจริงมาเนี่ย ผมว่าเลยนะแบบอาจจะ invert ไปทาง หรือแบบให้กุสโตเติมขึ้นไปเลยผมว่าอย่างนั้นนะแล้วให้คูคูเรย่าเล่นกับพวกโควิลแล้วก็โฟฟาน่า นะครับผมก็คือเวลามองการ shape การยิงการบิวอัพอะไรเงี้ยมันชัดนะครับ เพราะว่า เซนเตอร์ตัวขวามันก็จะเป็นแบบสามารถเล่นแบ็คขวาได้ยืนเซนเตอร์ตัวขวาประมาณนี้ ส่วนรีไวโควิลเหมือนรับผิดชอบตรงกลางนะครับผมก็ ไม่รู้ละประกบใครระหว่าง ฮาแลนด์หรือ ยังไงก็แล้วแต่คือเชลซีมักจะเวลาซิตี้เล่นชิ่ง 1-2 อ่ะจะมักจะซ้อนกันไม่ทันแบบคล้ายๆแบบ งงตำแหน่งกันอยู่งงความเข้าใจกันอยู่ว่า กูจะต้องประกบซ้อนคนนี้หรือว่า กูไปไล่ติดกับไอ้คนที่กำลังเลี้ยงอยู่หรือว่าจะรอดักบอลหรือจะยืนขัดขวางไม่ให้นักเตะซิตี้ส่งบอลกัน ง่ายเกินไปอะไรแบบนี้นะครับแต่กลายเป็นว่า วันนี้ซิตี้เล่นสบายมากนะ เท่าที่ผมดูนะวันนี้ซิตี้เล่นสบายเล่นตามเกมตัวเองเลย นะครับส่วนเชลซีเนี่ย ทุกอย่างเจอแต่อุปสรรคทั้งนั้นเลยครับเหมือน การจะเดินไปถึงเป้าหมายมันมีแต่ขวากหนามมีแต่ลวดหนามมีแต่อะไรที่มันแบบยากลำบากไปหมดซะทุกเรื่องเลยนะครับ จะบิวอัพเกมขึ้นไปก็ยากนะครับผมเข้าพื้นที่สุดท้ายก็ยากโดนขวางหน้าขวาง หูขวางตาเหลือเกินจะยิงก็ไม่ได้โดนดักไว้จะส่งบอล ทางที่เราตั้งใจก็ส่งไม่ได้นักเตะซิตี้ไปยืนบล็อกไปยืนประกบไปยืนบังเส้นทางการส่งบอลของเชลซีอะไรเงี้ย แล้วบางจังหวะซิตี้อ่านเกมได้ด้วยว่าเชลซีจะส่งไปทางไหนอะไรแบบเนี้ยนะครับนั่นก็ คือมันแสดงให้เห็นแหละนะครับผมว่าแบบ การอ่านเกมการเข้าใจเกมการขยับเขยื้อนการเคลื่อนที่อะไรเงี้ยของเชลซีมันยังอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะนึงเลย นะครับ คือผมอยากเคลียร์แค่ว่าช่วงเบรกทีมชาติผมอยากให้เอนโซมาเลสกาไป ทำอะไรให้เรียบร้อยซะในช่วง2สัปดาห์นั้นนะ อยากจริงๆครับ อยากจะทำให้แบบอะไรที่มันแบบเคลียร์ไปซะให้เรียบร้อยอะไรเงี้ย หรืออาจจะเรียกความมั่นใจในเกมกลางสัปดาห์นี้ก็ได้ครับที่จะเจอกับเซอร์เวตอะไรนะทีมจากสวิตอ่ะในบอลคอนเฟอเรนซ์นะครับ ชื่อถ้าออกเสียงชื่อทีมผิดขออภัยแล้วกันนะครับ นั่นแหละชื่อทีมประมาณนั้นน่ะเซอร์เวตอะไรนั่นน่ะ ทีมจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมนัดแรกเราเล่นในบ้านเนี่ย นะครับผมในสแตมฟอร์ดบริดจ์แต่วันคืนวันพฤหัสนะครับ นั่นแหละไปเรียกความมั่นใจนั้นก็ได้นะแล้วก็เดี๋ยวต้องไปเยือนวูฟใช่ไหมนัดที่2อะไรเงี้ยนะครับผมก็ยังดีอะที่ ไม่ต้องเจออะไรที่แบบ ที่จะต้องแบบโอ้โหหนักหนัก แบบ หนักแบบสุดๆอะไรเงี้ยนะแบบเจอทีมหัวตารางตัวท็อปๆเลยอะไรประมาณนี้นะผมก็ แบบ ยังไม่อยากให้เชลซีไปเจออะไรขนาดนั้นนะครับผมนะ ก็ เดี๋ยวเชลซีเล่นกับวูฟมี2 ทุ่มตรงเลยนะ เล่นเวลานั่นเลยนะวันที่25นะครับก็รู้สึกจะเป็นวันอาทิตย์2 ทุ่มเลยนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเชลซีเจอพาเลซวันที่1นะก็คือตลาดนักเตะ ปิดไปแล้วแหละนะครับผมช่วงนั้นรู้สึกจะปิด30เลยมั้งผมไม่รู้นะเพราะว่า31เนี่ยมันเป็นวันเสาร์ไง วัน31กับวันที่1กันยาเนี่ยมัน เสาร์อาทิตย์เลยไง ก็ไม่รู้ว่าอาจจะปิดวันศุกร์ก็ได้นะเราก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าช่วงนั้นก็ปิดตลาดแล้วนะผมตอนไปเจอกับ คริสตัลพาเลซเนี่ยก็คงจะแบบ เชลซีจะได้นักเตะกี่คนก็ไม่รู้ปล่อยนักเตะไปแล้วกี่คนก็ไม่รู้ประมาณนั้นนะก็คือน่าจะแบบบทสรุปไปแล้วอะว่าแบบเชลซีได้ใครอะไรบ้างนะครับผม ส่วนครึ่งแรกเนี่ยที่มีจ่าๆนะก็ ที่ ทำเกมกันได้ดีนะจังหวะที่โคพาลเมอร์ตักบอล ย้อนไปเสาไกลให้เอ็นคุนคูแล้วมงตั้งให้เอนโซแล้วยิงติดบล็อกอ่ะกับอีกลูกนึงที่โคพาที่เอ็นคุนคูหลุดตัวประกบไปได้อ่ะเลี้ยงผ่านไปได้แล้วส่งให้โคพาลเมอร์ยิง แล้วก็เอเดอร์ซอนปัดออกมาแล้วแจ็คสันซ้ำเข้าไปแต่กลายเป็นลูกล้ำหน้าลูกนั้นก็ประมาณแหละที่แบบ ดูแล้วจะเป็นได้น้ำได้เนื้อหน่อยอะไรประมาณนี้ครับส่วนครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นจังหวะของแจ็คสันแหละที่ลาเวียมงหนุนไปแล้วก็แจ็คสัน จะพยายามจะยิงอ่ะยิงจะดีดบอลแต่กลายเป็นว่าตรงตัวอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็อีกลูกนึงก็เอนโซ ยิงแล้วก็ น่าจะตรงตัวเอเดอร์ซอนมั้งนะครับผมมันก็มีเป็นบางจังหวะแหละที่ เชลซีพยายามจะยิงอะไรแต่ทีนี้ก็ยิงติดบล็อกบ้างอะไรบ้างเจอนักเตะซิตี้ไปขวางอะไรต่างๆนานาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ เกมแรกครับผมก็ อย่างที่บอกครับก็คือแบบผมจะใจเย็นนิดนึงแหละแต่แฟนบอลซะส่วนใหญ่เขาไม่ได้ใจเย็นอยู่แล้วนะก็ คงจะนั่งเมาส์นั่งอะไรกับ สิ่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นั่งแซวโทสโบลี่ประมาณนี้เพราะว่าภาพถ่ายทอดสดจับไปเนี่ยทอสโบลี่พอ 2-0 ปุ๊บภาพจับไปเนี่ยเดินกลับเข้าห้องรับรองไปเลยอะไรประมาณนี้นะนั่นแหละ ก็ แต่แฟนบอลบางส่วนในต่างประเทศเขาบอกว่าแบบเอ้ยก็น่าสงสัยเหมือนกันทำไมเอ็กบารี่ไม่มาดูนะเกมนี้อะไรอย่างนี้นะก็ ผมคิดว่าคงไปยุ่งวุ่นวายกับตลาดนักเตะอยู่แหละ ขี้เกียจมองภาพในแง่ร้ายแล้วกันนะแบบเฮ้ยสองคนนี้จะ ขัดแย้งกันหรือเปล่าวะหรือไม่ฮะ ผมไม่มองอย่างนั้นแล้วกันนะ <coughs> ขออภัยนะครับ ไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับ ส่วนอย่างที่บอกครับตรงกลางวันนี้เชลซีค่อนข้างจะบอดอะ นักเตะซิตี้ทำอะไรก็ง่ายไปหมดเลย ส่งบอลอะไรต่างๆ เบร์นาร์โดซิลวาลงมาล้วงบอลนับโดยเฉพาะครึ่งหลังในเล่น flow มากเลยพอส่งฟิลโฟเดนลงมาแทนซาวิโอกับดูกูตอนแรก ผมคิดในใจว่าถ้าตอนแรกนะครับที่ดูกูเล่นขวาและซาวิโอเล่นซ้ายถ้าเป๊ปยังฝืนอย่างนั้นอยู่ ผมว่าเชลซีอาจจะไม่ได้โดน 1-0 ก็ได้นะจากจังหวะที่ฮาแลนด์ยิง แต่กลายเป็นว่าเหมือนเพิ่งรู้ตัวตามจริงอ่ะผมก็บอกแล้วว่าถ้าผมก็คิดในใจอยู่แล้วว่าเอ้ยดูกูมันต้องเล่นซ้ายดิไม่ใช่เล่นขวาใช่ไหมที่จะอันตรายนะครับเลี้ยงจี้แล้วตัดเข้าในอะไรประมาณนี้อันตรายนะครับผมสำหรับ เจเรมี่ดูกูแต่ซาวิโอพอไปเล่นปีกขวาก็ไม่ธรรมดานะมาร์โกคูเรย่าวันนี้แทบจะเอาไม่อยู่เท่าไหร่เลยนะครับผมไม่ใช่ร่างตอนเล่นยูโรเลยนะครับผมก็ขาดเกินอะไรต่างๆนะผมแล้วก็ไม่ได้ pre-season กับเพื่อนเลยนะครับผมนักเตะไม่ได้ pre-season กับทีมเนี่ย มีแจ็คสันมีพาวเมอร์ใช่ไหม นะครับผมที่ไม่ได้ pre-season กับเพื่อนเลยนะครับผม นะ แล้วก็ โฟฟาน่าได้ปีนะก็กุสโตได้ปีลาเวียเนี่ย ก็ได้ pre-season แต่ว่าเป็นเกมแรกในรอบกี่เดือนก็ไม่รู้นะครับผมสำหรับลาเวียในการลงเล่นเกมลีกนะวันนี้แดนกลางโอเคแหละลาเวีย ใช้ได้เลยครับใครว่าไม่เก่งผมว่าโอเคเลยอ่ะ ฝากผีฝากค่ายแล้วกันเวลา เล่นเกมรับหรือการสวิชบอลไปข้างหน้าอะไรเงี้ยโอเค ระดับหนึ่งวันนี้ไกไซโดมันกลับเข้าไปสู่ร่างตอนที่ย้ายมาใหม่ๆอ่ะไกไซโดนะ แต่ก็ดีกว่าตอนนั้นแหละแต่ว่าหมายถึงว่าคือให้อารมณ์อ่ะเข้าใจปะให้อารมณ์ประมาณว่าแบบมันเหมือนคล้ายๆตอนที่เขาเพิ่งย้ายมาใหม่ๆอ่ะประมาณนั้นอ่ะ จะช้าๆอะไรแบบนี้นะครับผมออกบอลอะไรอาจจะมีพลาดบ้างอะไรบ้างแต่ว่า ไม่ได้ถึงกระทั่งว่าเป็นร่างนั้นนะร่างที่แบบย้ายใหม่ๆแต่ว่าแบบมันให้อารมณ์นึกถึงอ่ะเข้าใจไหม นั่นแหละนะครับผมส่วนเอนโซไปเล่นตัวบนก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่ นะครับผมก็ คือมันอาจจะเป็นการที่ผิดคาดไปหน่อยของมาเรสกาผมมองกันนะผิดคาดไปหน่อย นะครับผมวันนี้ เพราะว่าเป็นตัวออกบอลสวิชบอลมากกว่าสำหรับเอนโซยืนตัวต่ำแล้วออกบอลข้างหน้าเนี่ยตามจริงมันต้องให้แบบถ้าคุณจะเล่นแบบ 3-2-4-1 นะแบบกุสโตเติมขึ้นไปเป็นปีกคนนึงนะ ตรงกลางพาวเมอร์เอนโซกับเอ็นคุนคูใช่ไหมตามจริงอ่ะไอ้สองฝั่งเอ็นคุนคูกับกุสโตอ่ะ มันน่าจะเปลี่ยนเป็นปีกก็ได้หรือโพพาวเมอร์ไปเล่นตรงกลางไปเลยก็ได้แล้วเอ็นคุนคูไปยืนหน้าเป้าวันนี้แจ็คสัน ไล่ก็ไม่ค่อยไล่อ่ะมันแทบจะแบบเกือบจะเดินอ่ะเข้าใจปะ มันไม่ค่อยไล่บอลเท่าไหร่หลุดไปบางทีก็ไปล็อกทำไมก็ไม่รู้ ไอ้ช่วงครึ่งแรกอะที่มีจังหวะจ่ายน่าจะเป็นเอนโซมั้งจ่ายทะลุไปให้มันอ่ะ แล้วก็ไปสับขากลายเป็นว่าไปเข้าทางไม่รู้เบนดีอาร์สกับกอร์ดิโอสองคนเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นรูเดนดีอาร์สนะไปเลี้ยงไปเข้าทางเขาเฉยเลยอะไรแบบนี้ นะครับผม คือ การเข้าใจเกมหรือการขยับเขยื้อนตัวอะไรของนักเตะเชลซีบางทีมันยังงงกันอยู่เหมือนกันนะ คือแบบเพื่อนอยู่ใกล้ๆกูก็ส่งเอาตัวรอดไปก่อนอ่ะ ไม่ได้แบบว่า ข้างหน้ามีพื้นที่แล้วเลี้ยงจี้เข้าหาเห็นไหมจังหวะลูกที่เชลซีเสียลูกสอง โควาซิชเขาเห็นไกเซโดกับเอนโซเปิดพื้นที่ข้างหน้าเขา เขาเลยกล้าเลี้ยงไป เพราะไกเซโดมันจะไม่ ระมัดระวังขนาดนั้นนะ แล้วเอนโซจะไม่เข้าสกัดที่แบบสุ่มเสี่ยงที่จะโดนใบเหลืองหรืออะไรอย่างนี้ กลายเป็นว่าทำให้ โควาซิชลากไปข้างหน้าได้ส่วนของเราเนี่ย จังหวะลากไม่ค่อยมีได้แต่ส่งไปส่งมาอะไรประมาณนี้นะครับผมการขยับเขยื้อนอะไรแบบเนี้ยมันไม่ค่อยทำ ไม่กล้าเลี้ยงลุยตะลุยขึ้นไป อย่างที่บอกครับซิตี้เขาประกบซ้อนกันเลย คนนี้ประกบปุ๊บผ่านปุ๊บคนนี้ซ้อนต่อเลย มันทำให้ริมเส้นวันเนี้ย การที่จะขึ้นทางริมเส้นหรือไม่ว่าจะเป็นโคพาเมอร์หรือใครก็ได้เองคุณครูเนี้ย ทำให้เกมตรงนั้นน่ะเงียบไปเลยเห็นไหมครึ่งแรกอ่ะโคพาเมอร์เงียบเลย แทบจะตัดออกไปจากเกมเพิ่งจะไม่มีบทบาทในช่วงครึ่งหลังซะมากกว่า นะครับผมสำหรับโคพาเมอร์ นะครับ ก็คือผมไม่อยากให้แฟนเชลซีไปให้เขาแบกความหวังขนาดนั้นอ่ะเข้าใจปะ แบ่งๆกันไปเกลี่ยๆกันไปให้คนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า เดี๋ยวดูคือใจเย็นก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวลองไปดูในเกมกับ ในเกมคอนเฟอเรนซ์อีกสักทีหนึ่ง ว่าจะยังไงลงตัวหรือยังหรืออะไรแบบนี้นะครับผมอย่างครึ่งหลังเนี่ยเปลี่ยนเอาพวก เปโดเนโต้ใช่ไหม ดิวส์บิลลี่ฮอลและมาร์กิลลงมาอะไรเงี้ยนะครับผมก็ เปโดเนโต้เนี่ย มีจังหวะหนึ่งไงที่เปิดตักเข้าไปแล้วก็ทำให้เกิดการสร้างจังหวะแจ็คสันยิงดีดและตรงตัวเอเดอร์ซอนนั่นแหละ เปิดแบบเปิดงัดไปอ่ะเปิดงัดข้ามใครก็ไม่รู้นะ ไม่โฟได้ก็อาคันยี่อ่ะตอนนั้นอ่ะนะผมเปิดงัดข้ามไป นะครับผมแต่กลายเป็นว่าก็จบสกอร์ไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ คือเนโต้เพิ่งมาซ้อมกับเราไม่กี่วันด้วยนะแล้วก็แบบเพิ่งรู้จักกับเพื่อนร่วมทีมไม่กี่วันมันก็อาจจะ ยัง เก่งๆยังดูแบบอาจจะยังไม่เป็นตัวตัวเองตอนที่เล่นกับวูฟนะครับผมนะก็ยังต้องใช้เวลาปรับกันไป ผมยังไม่ ชัวร์เหมือนกันว่าเฮ้ยไอ้ ทำไมดูสปีดี้ฮอลไม่ได้ออกสตาร์ทนะผมก็ยังแปลกใจอยู่ตรงนี้เหมือนกันแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามาเลสกาคิดยังไงนะแต่ว่า อ่ะก็ตามนั้นนะพอส่งมาเนี่ย เดี๋ยวไปดูรายชื่อเลยครับเพื่อพูดไปให้เห็นภาพแล้วกันนะเนี่ย รายชื่อมาปุ๊บอย่างเงี้ย คือเกมนี้ กลายเป็นว่ากุสโตเติมขึ้นไปเลยโดยเฉพาะครึ่งหลังเนี่ยเอาเลยครับเหมือนขึ้นไปเล่นปีกอีกคนนึงแล้วโคพาเมอร์หุบเข้าไป นะครับผมมันเลย ทำให้กุสโตไม่มีเพื่อนมาเล่น link up ใน half space มันเลยกลายเป็นว่าคนที่มาเชื่อมกับกุสโตกลายเป็นไกเซโท กับโฟฟาน่าอะไรประมาณนี้ มาทำชิ่งด้วยกันอ่ะโคพาเมอร์หุบตัวเองเข้าไปข้างในแล้ว ไปเล่นร่วมกับมาร์กิวอะไรพวกนี้นะข้างในแล้ว นะครับ มันก็เลยแบบเรื่องเนี่ยแหละการสื่อสารความเข้าใจอะไรต่างๆมันยังไม่จูนกันเลย มันต้องซ้อมกันไป จนกว่าจะหลังเบรกทีมชาติอ่ะผมว่าเชลซีจะยังกระท่องกระแท่นไปแบบเนี้ย นะครับผม เจอกับวูฟเจอพาเลทอะไรก็กระท่องกระแท่นไปแล้วก็เจอเซอร์เวตนัดที่2อีกเลข2อ่ะนะผมก็ ถ้ากระท่องกระแท่นแล้วเอาตัวรอดได้หลังเบรกทีมชาติเข้ามาว่ากันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ตามนี้นะผู้รักษาประตูครับซานเชสครับ11ผู้เล่นตัวจริงนะแนวรับคูคูเรย่าโควิลโฟฟาน่ากุสโตนะครับตรงกลางลาเวียไกเซโด นะครับผมโคพาเมอร์เอนโซเอ็นคุนคูแล้วก็นิโคลาแจ็กสัน นะครับ ก็ตามนั้นนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องยอมเลยโควาซิชประมาณว่าแบบเหมือนสวมบทบาทจะเป็นโทนี่โคสยังไงอย่างนั้นนะผมมาล้มบอลต่ำบ้างสวิตช์บอลบ้างลากไปเองบ้างแต่ที่ดีกว่าโทนี่โคสตรงที่ว่าลากไปเองนี่แหละที่แบบ ดูเหนือขึ้นมานิดนึง อะไรแบบเนี้ย นะครับผม จังหวะ timing ต่างๆจังหวะไหนจ่ายควรจ่ายจังหวะไหนไม่จ่ายก็ดึงจังหวะนิดนึงแล้วค่อยจ่ายไปในพื้นที่ที่ดีหรือไปยังตำแหน่งเพื่อนได้เปรียบอะไรแบบนี้ครับนี่คือซิตี้หัวใจของเขานะในการขึ้นเกมก็คืออย่างครึ่งแรกเห็นซาวิโอไหม คือเลี้ยงไปไม่จ่ายมั่วซั่วไม่จ่ายผีผามเลยนะ ก็เช่นเดียวกับเจเรมี่ดูกูตอนที่จ่ายยัดเข้ามาข้างใน แล้วบานาโดซิวาสกิดให้ฮาแลนด์นิดนึง ลูกนั้นน่ะถ้าบานาโดซิวาไม่มีความตื่นตัวยืด ไอ้นี่ตลอดเวลาตื่นตัวอยู่ตลอดนะ ผมว่าอาจจะไม่ได้รับบอลลูกนั้นไปแล้วแบบคล้ายๆแบบอาจจะเหม่อไปนิดนึงแล้วแบบบอลจ่ายเลยไปแล้วอาจจะไม่ถึงฮาแลนด์ก็ได้อะไรแบบนี้นะครับผมนะก็กลายเป็นว่า มาเข้าทางฮาแลนด์แล้วก็ยิงงัด ยิงแบบงัดสวนตัวโรเบิร์ตซานเชสเข้าไปนะในช่วงนาที18นะครับผม คือเชลซีมันมีโอกาสแหละพอโดนนำ 1-0 ไปแล้วก็โดนก็มีโอกาสบ้างอะไรบ้างแต่อย่างที่บอกเขาก็ไม่เฉียบขาดกัน แค่นั้นเลยนะผมสิ่งที่แตกต่างก็อย่างที่บอกครับการเคลื่อนที่การส่งบอลกับการจบสกอร์ที่ซิตี้มามีทุกอย่างเลยแล้วก็ทำได้เหนือกว่าเชลซีทุกอย่างประมาณนั้นนะครับผมนะก็ โอเค นะ เดี๋ยว ภาพมันมาใหม่นะเดี๋ยวผมไม่นี่นิดนึงนะไอตัว Who Score นะครับผมเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะ ขอปรับนิดนึง เพราะว่าแม้ The Match กลายเหมือน Who Score ก็ให้ทางโควาซิชไป ผมก็เห็นด้วยนะ ถ้าแบบใครจะเด่นในเกมนี้ก็น่าจะเป็นโควาซิชอะ ของซิตี้อะนะ โอเคประมาณนี้นะครับ นี่รูปนี้ เพราะโควาซิชเหมือนเป็น man of the match ไปแต่ว่าทางพรีเมียร์ลีกก็เหมือนให้ฮาแลนด์มั้งนี่ไม่รู้ นะครับผม แต่ฮาแลนด์นะวันนี้ มันได้บอลอาจจะครึ่งหลังเยอะหน่อยแต่ครึ่งแรกอะได้บอลน้อยแต่ มันได้ปุ๊บมันทำประตูได้นี่แหละ นี่คือสิ่งแตกต่างชัดๆเลยนะที่เห็นในเกมวันนี้นะ แต่เอาเถอะครับก็ รอดูกันต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นยังไงต่อสำหรับเชลซีก็คือผมให้เวลาอยู่แล้ว สำหรับผมนะมาเลสกาเนี่ยคือคุณเอาไปเลยครับ เต็มๆ จนกว่าจะสุดทางอ่ะผมก็จะดูเขาจนสุดทางอ่ะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นะ ก็ ตัวสำรองนะครับวันนี้ก็เชลซี ใช้โควต้า4คนนะครับก็เปโดเนโตแทนเอ็นคุนคูตามจริงไม่น่าเปลี่ยนออกน่าเอาแจ็คสันออกแล้วก็ดันเอ็นคุนคูไปเล่นหน้าอะไรแบบนี้นะ ถึงแม้หลายคนบอกว่าเอ็นคุนคูเล่นตัวต่ำดีกว่า นะครับผม แต่ว่าเรามีโคพาลเมอร์แล้วไงนะครับผมคือวิ่งคือไม่เปลี่ยนแจ็คสันก็ได้มึงสลับก็ได้เอาแจ็คสันไปเล่นปีกซ้ายก็ได้ไอ้คุณครูอยู่หน้าเป้าแล้วก็เนโต้ลงมาแทน ใครก็ได้อะ ถอดลาเวียออกก็ได้หรือไกเซโดออกแล้วก็ใส่มาหรือถอดเอนโซออกอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่มันได้หมดครับ พลิกแพลงได้หมด นะ แล้วก็มาร์กิลแทนแจ็คสันลาเวีย ดูสบิลลี่ฮอลนะแทนลาเวียแล้วก็เวก้าแทนมาร์คคูคูเรยาที่ ไม่รู้ว่าเจ็บหนักขนาดไหนนะแต่เหมือนตะคริวหรืออะไรไม่รู้อ่ะคือไม่ไหวอ่ะคือส่งสัญญาณเปลี่ยนตัวนะสำหรับมาร์คคูคูเรยา ในช่วงนาที80ประมาณเนี้ยท้ายๆเกมแล้วอ่ะ นะครับ ก่อนโดนลูก2อ่ะนั่นแหละ ครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเซฟผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองที่เปลี่ยนมานะครับผม ดูสถิตินะครับก็เชลซีครองบอลไป 48% นะผมยิงทั้งหมด10ครั้งเข้ากรอบ3นะครับ สัมผัสบอลไป648ครั้งผ่านบอลไป479ครั้ง แท็กเกิลไป20นะครับเคลียร์บอลไป14เตะมุมไป4นะครับผมล้ำหน้าไป2นะ ใบเหลืองใบหนึ่งครับก็คือไกเซโดนะครับผมแล้วก็เสียฟาวไป12ครั้งนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับสถิติหลังเกมนะครับผม บอกได้คำเดียวว่าคือใจเย็นไปก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าเพิ่งอะไรกับมันมาก อย่าเพิ่งแบบโอ้โหจะไอ้นู่นจะไอ้นี่จะโดนปลดวันไหนอะไรยังไงอะไรแบบนี้นะครับผมมันต้องให้นักเตะมันเข้าใจกว่านี้กันอีกอ่ะ ไอ้นักเตะที่ไม่ได้มา pre-season อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเล่นกับนักเตะที่ pre-season มาแล้วหรืออะไรแบบนี้อีก กับเพื่อนร่วมทีมอีก นะครับผมจูนกันไปก่อน แล้วก็อยากจะให้มาเลสกาแบบรีบไปเลยอะไรเงี้ยคือช่วงเบรกทีมชาติเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะรอบเนี้ยเบรกทีมชาติเดือนกันยาเนี่ย นะครับผม คือเป็นเวลาที่แบบจะให้มาเลสกาได้ยกระดับนักเตะอีกทีหนึ่งว่า จะต้องเล่นแบบไหนเล่นให้เข้าตามปรัชญาเขาอะไรแบบนี้นะผมก็ อยากจะให้แบบ รีบๆทำซะ นะครับผมไม่อยากจะได้ไม่ต้องเป็นแรงกดดันเพราะว่าแฟนเชลซีส่วนใหญ่อะ เขารอไอ้นี่คุณอยู่แล้วอะเวลาถ้าคุณผลงานไม่ดีเนี่ย น่าจะแบบคล้ายๆ ลุมสกรรมยิ่งกว่าตอนโปเชติโน่ผมมองอย่างนี้เลยนะเพราะว่าด้วย โปเชติโน่เนี่ยมันมีดีกรีอะแต่ว่ามาเรสกาคือเขาเพิ่งคุมเลสเตอร์ในเดอะแชมเปี้ยนชิพมาอะไรเงี้ย มันก็คนละอย่างกันแล้วก็แบบ ผมว่าแฟนหลายคนก็คงไม่ค่อยไว้ใจอะไรเขามากขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ย ผมอยากจะให้มาเรสกาเนี่ย จะรีบทำอะไรก็ทำให้มันเร็วๆนะครับผมเพื่อจะได้ไม่ต้องมากดดันอะไรแบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับในเกมวันนี้ก็ คือผมหวังว่าทุกคนน่าจะได้ดูอยู่แล้วแหละ ในเกมนี้นะครับผมแต่ว่า อย่างที่บอกครับสิ่งที่สำคัญสิ่งที่ซิตี้เหนือกว่าเชลซีก็คือ นักเตะความสามารถของเขา แล้วก็การเข้าใจเกมการขยับเขยื้อนการลงมารับบอลการมา link up กับเพื่อนเวลาโดน pressing อะไรหนักๆแบบเนี้ย เขาทำได้ดีกว่าเชลซีส่วนเชลซีเนี่ยทำอะไรก็ดูลำบาก ถึงเจาะไปได้ก็จริงแต่ว่าก็ยิงประตูไม่ได้อะไรแบบนี้ครับก็คือยังขาดขาดกันเกินยังไอ้นู่นไอ้นี่อยู่ การจ่ายบอลบางทีก็มีพลาดไหมไอ้โรเบิร์ตซานเชสก็บางทีก็มีพลาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนั่นแหละก็เลยแบบ ผมก็เลยมองว่าช่วงอย่างเงี้ยโรเบิร์ตซานเชสจะได้รับโอกาสไปก่อนแต่ถ้าไม่ดีปุ๊บเนี่ยจอร์เกนเซ่นเสียบแน่ๆครับ ผมเชื่อมั่นเลยจอร์เกนเซ่น ฟิลิปจอร์เกนเซ่นเนี่ยเสียบแน่นอน นะครับส่วนกองหลังก็ว่ากันไปครับ ใครจะเป็นตัวจริงก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามีทั้งบาเดชิลดีซาซี่รออยู่ นะครับผมนะ ส่วนลีดเจมก็รอไปนะครับผมว่า จะกลับมาเมื่อไหร่นะเพราะว่ายังไงก็โดนแบน3นัดอยู่แล้วนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราค่อยไปดูแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยในเกมกับ เซอร์เวตนะครับผมที่จะเล่นคอนเฟอเรนซ์นะครับผมในคืนวันพฤหัสนะครับผมเดี๋ยวผมดูทีนะ น่าจะตีหนึ่งเลยมั้ง ผมดูก่อนนะ เชลซีเชลซีเชลซี เชลซีเชลซีเชล ตีสองโอเคครับเซอร์เวตนะเจอเล่นตีสองนะผมสำหรับเชลซีนะในคืนวันพฤหัสหรือเช้าวันศุกร์นั่นเองนะครับผมก็อย่างงงเวลานะคือเช้าคือเข้าวันศุกร์แล้วตอนตีสองอะไรประมาณนี้นะผมก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในเกมนั้นเนี่ยครับดูอีกทีว่ามาเรสกาจะ ขุนลูกทีมหรือจะ กระตุ้นลูกทีมได้ดีขึ้นจากเดิมไหมอะไรอย่างนี้ แบบไม่ต้องเจอ ทีมที่แบบ เหนือกว่าหรือทีมที่หนักกว่าอะไรเงี้ยนะครับผมแบบไปเจอทีมเบาๆอะไรอย่างนี้หน่อยอะไรเงี้ยก็เล่นให้เต็มที่นะครับผมก็หวังว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีออกมาเพื่อ เป็นการ ลดความกดดันลงไปสำหรับเอนโซมาเรสกาแล้วก็ลูกทีมของเชลซีนะครับยังไงก็ประมาณนี้นะสำหรับในช่วง AfterTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะสำหรับวันนี้ในช่วง AfterTheMatch เกมเชลซีนะเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนซิตี้ไป 0-2 ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ